สบายดีเนาะวันนี้สิพาลงไปอาบน้ำเซกกเนาะมอ้นหรือบม่มอนนหนึ่โอ้ยอาการพอลายวันนี้บ้าลงาการพอลายวนี้พี่ดองอาการพอานนี่ไปหาอน้ำโลดนอการพอาหนาววันี้ักทะเได้หนึ่งอ่าเด้อเด้ออาบน้ำกับมาพูดเด้อส่งาพูดสนอย่าเดตสามเด้ออาบน้ำกอ เดยอะๆๆๆๆๆนั่นนะน้ำกับควางควางดีเนี่ยว่อีกขี้เถอครับเธอเขาใส่กระเจี๋ยไรขี้บะไรน้ำน้ำลอยน้ำนี่แหละฝากติ๊ดตาเด้อส่องบลาฝุดสแนวส่องเปิดใหม่อย่าลืมกดเจาะกดใจให้แน่ แล้าิตีิังกาให้เบิง้งเ้อวิธีอ้ำน้ำคขอหาแบบใดชิตีิังกาสามขาให้เบิง้งอ้อมน้ำมาอากาศโอ้ตอนนี้ประมาณสิสอมอตกนี่แหละอ้อมน้ำเ็นขักอะเดีอยรมาเดมาเฮ้มา,ดา <c oughs> เดยว้อมาเดยมามาเฮ็ด <c oughs> เดียเหรอเฮ็ดมามา <c oughs> อาน้ำอันไหนนี่อากาศเย็นแหงอยู่เนี่ยหาได้เอาน้ำนวงการไปพี่น้องด้ะเย็นเลยเย็นซื่นใจแต่บวีผู้สาลงอันหนักผิวกะเริ่มดอกเริ่มดำแล้วผิวก็อากาศเนี่ย เด่นแหงเลยมาวองซิเอาน้ำซิทายเห็นผมรายน่เดี๋วเดี๋ยวเายวเดีเวเลนโอ้น้ำเลือกอยู่ได้ยังไงเสียก็เจ้าเคยอาบบ่ กุณอเป็นน้ำเสียบังเหีไม่ได้เลยเอาน้ำเสียกาะนี่โอ้อากาศบนแหงนี่เอาเด้อเอาเด้อเาเด้อทายเห็นผมร้ายแน่เอาเด้อเอาเด้อเาเด้อไปพักเลยนะนะ โอ้น้ำเลือดกินได้ยังไงเสือก็เจ้าเคยอาบบ่เคยอาบเป็นน้ำเสียบังเฮงไม่ได้เลยน้ำสืบเกอกนี่โอ้อากาศบดแหงนี่เด้อไปเด้อไปเด้อนาำน้ำเด้อพี่น้องเดนาะขาดน้ำหอนี่เหมาะอากาศน้ำน้ำ ยังไตีลังกาไหนทอนพี่เด็กก็ตดเย่เยบาตีลังกาเอเอเออฟซเอฟซีเย็บาตีลังกาเลยเย่บาตีลังกาเลยเจ็บซีเย่แพงมเอาเอวักเอวาางนนทางนเลยข้าวหลักอยู่ๆเลย ทาง้นเด้อเหตุร้เห็ุบ่ยังยังอแข่งตี่ายแหงเออให้สีเบิกเนียเรย่ห้ไดดบอพี่น้องเหตดบ่เห็นบบ่

Tay sửa chữa đi tay. Một người ta mày tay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 lật lật đi tay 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 Mày tay con tay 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 ห้านาพี่น้องเลยห้า,หาน้ำา,ออาทีหกนาทีะ